สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา พระนางพญานะครับ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสมเด็จนางพญา หนึ่งในพระชุดเบญจภาคี ราชินีแห่งพระเครื่องราชันแห่งพระบูชาทั้งปวง เป็นพระในฝันเป็นพระในใจของและหลายท่าน พระชุดเบญจภาคี เป็นพระที่หายากนะครับ ที่จะได้5องค์มารวมกันเป็นหนึ่งชุดเนี่ยยากจริงๆนะครับ เป็นพระแท้ที่ ใครๆก็อยากจะ นำมาไว้ ครอบครองนะครับ สมเด็จนางพญากรุวัดนางพญานะครับเนื้อเขียว เขียวอมแดง ไม่ได้เขียวมากนะครับเขียวอ่อนๆบางท่านก็เรียกว่าเขียวก้นครก ท่านก็เรียกอย่างนั้นก็มีนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะดูยากนะนางพญาเนี่ย มีรายละเอียด หลาย หลายที่นะ พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้เป็น เซียนพระหรอกครับเพียงแค่ว่า อยากจะดูจุดดูตำหนิ ตามที่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้ มีองค์ความรู้ ที่ได้ชื่อว่าเป็น เซียนระดับประเทศเนี่ยเขาก็ บอกจุด บอกตรงที่เราต้องสังเกต เมื่อเราได้พระนางพญามาเนี่ยนะ ไม่มากก็น้อยถ้าเรามีจุด หรือว่ามีสิ่งที่เราควรสังเกตว่ามันมี นั่นแสดงว่า แท้ แน่นอนนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าพระเราจะต้อง เหมือนของคนอื่นสวยแบบของคนอื่น สมเด็จนางพญานี้ท่านก็บอกว่ามีหลายกรุ นะ มีหลายพิมพ์ทรงที่เราต้องสังเกตเข่าตรงเข่าโค้งเข่ามนอกโนนเล็กอกโนนใหญ่ นะ มีหลายเนื้อหลายพิมพ์อย่างองค์นี้พ่อใหญ่มหาก็ เคยนำมาลงไว้แล้วในชุดเบญจภาคี ชุดใหญ่นู้นแต่ว่าเพื่อนสมาชิกก็อยากจะ เห็น เรียกว่าอยากจะดูนานๆในองค์เดียวๆเนี่ยก็เลยนำมาลงให้ดูองค์เดียวๆอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายแล้วก็จะเห็นว่า จุดหรือว่าตำหนิที่เราควรสังเกตเมื่อเราได้ นางพญามาเนี่ยเราควรจะ ดูจุดไหนนะครับ เพื่อนๆสังเกต องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะ พิมพ์ใหญ่เข่าตรง เรา สังเกตอย่างหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกพ่อใหญ่มหาสังเกตเวลา ดูครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเนี่ยเวลาเรา เข้าไปอบรมหรือว่าเราเข้าไปปรึกษาหรือเราเข้าไปดู พระ นางพญาที่เพื่อนๆเขามีกันเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ทรงแบบเดียวกันนี่อย่างน้อยก็ต้องเหมือนกันนะครับ เราจะดูว่า เกศเนี่ย เหมือน เรียกว่าเหมือนปลีกล้วยนะ ที่เราน่ามองอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเราดูแบบนี้ไปก่อนนะจะให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ อย่างตรงศีรษะตรงเนี้ย ท่านจะไม่เป็นเส้นเดียวกันมนเลยนะครับ จะมีลักษณะรอยต่อตรงใบหูนี้นะครับ พระพักนี้ ดูดีๆสี่เหลี่ยมนะเพื่อนๆนะครับ หูทางด้านขวา เราสไตล์ของพระตรงนี้จะใหญ่ เส้นพาสังฆาติเนี่ยจะยาวลึก นะครับ แล้วก็เส้น สังฆาติตรงนี้ตรงเฉลียงไหล่ตรงนี้ จะมุดนะครับ จะมุด จมหายไปในรักแร้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยความเป็นธรรมชาติ พิมพ์ เข่าตรงใหญ่ที่พ่อใหญ่มหาอีกพิมพ์หนึ่งที่มีนะ ปลายแขนท่านนี่จะเหมือน หางนก อีเซลนะปลายหางนกอีเซล ครูบาอาจารย์ท่านให้สังเกตอย่างก็มีนะเพื่อนๆแต่คนละพิมพ์กัน อันนี้มือตกเข่านะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ตรงเส้นนี้นะครับเส้นพระบาทข้างบนเนี่ย ถ้าเราดูดีๆเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านให้เราสังเกตนี่เหมือนฝ่าเท้าจริงๆนะเพื่อนๆเนี่ยเหมือนฝ่าเท้าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนฝ่าเท้าเหมือนมากนะ แปลกมหัศจรรย์ทุกคนไม่สังเกตนะ นางพญาเนี่ยทุกคนไม่สังเกตไปสังเกตแต่จุดอื่นเนื้อพิมพ์ทรง แต่ถ้าเราสังเกต พระแท้เขานะถ้าเราเห็นเส้นตรงนี้นะเพื่อนๆลองจับมาดูนะพลิกมาดูนะ ส่องจับพลิกบนหน้าหลังข้างส่องเนี่ย ตรงนี้จะเหมือนฝ่ายพระบาทนะ ฝ่าพระบาทเลยนะฝ่าพระบาทเหมือนพระท่านนั่งนั่นแหละครับ นั่งขัดสมาธินั่นแหละครับฝ่าเห็นฝ่าเท้าตรงนี้นะครับ ส่วนมือนะเนี่ยมือที่วางบนตักเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูดีๆมีข้อมือด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยแปลกมากนะแต่ก่อนพระมหาก็ไม่สังเกตนะ เหมือนข้อมือนะ แล้วก็เหมือนข้อมือแล้วก็เหมือนฝ่ามืองอนขึ้นนะฝ่ามืองอนตั้งขึ้นแล้วก็มีข้อมือมีลักษณะเหมือนเราเห็นหัวนิ้วโป้มือด้วยนะ เนี่ยเล็กๆบางๆถ้าไม่สังเกตเราก็ไม่เห็นนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับ สังฆาตินี่เป็นลำเลยนะครับแล้วก็ตรงสะดือตรงนี้จะเป็นแอ่งตรงหน้าอกเนี่ยนะครับจะเป็นแอ่งเว้าลึกแล้วก็เส้น จีวรตรงนี้จะจมหายไปในซอกรักแร้นะ นี่คือด้านหน้านะเดี๋ยวจะให้ดูแบบใกล้ๆก่อนดู ด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีรอย กดนะ มีรอยกด ใหญ่ลึกหนาบาง แตกต่างกันออกไปนะท่านบอกว่าถือว่าไม่เป็นประมาณแต่ว่าต้องมีลักษณะริ้วรอยของการกด ของคนโบราณ กดลงแล้วก็ดึง เนื้อพระออกมาแล้วก็ปาดนะ ดึงออกมาแล้วก็ปาดนะ เห็นไหมครับการปาดดึงออกมาแล้วก็ปาดเฉียงลงมาอย่างนี้นะครับดึงออกมาแล้วก็ปาดเฉียง ร่องรอยการปาดจึงมีแบบเฉียงนะเพื่อนๆนะ เราไปดูแบบ ใกล้ๆของกล้อง ขยายพอได้นะเรียกว่ากำลังสูงก็กำลังสูงแบบบ้านๆของพระมหานะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู เราไปดูไปพร้อมกันเลยนะครับพระแท้เนี่ย ถ้าเรา ไม่ จิตใจเราไม่ละโมบโลภมากนะเราตัดปัญหาเรื่องเงินทองออกนะเพื่อนๆแล้วเราก็ตั้งใจตั้งสติมาดูกันเนี่ย เราเห็นแน่นอนนะครับ เห็นตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำนะครับ เราดู เกตก่อนนะครับ เกต เรียกว่า ดู ไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ากล้อง เป็นเงา เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับหามุมให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพื่อนๆดูพระพิมพ์ทรงเห็นแล้วนะเมื่อกี้นี้แล้วเรามาดูเนื้อพระเป็นไงครับ พระที่ผ่านการเผานี่เนื้อเขาจะแห้งแกร่งมากเหมือนหินเลยนะเพื่อนๆ พระมหาไม่ได้กล่าวเกินจริงนะ เหมือนหินเลยนะ เนี่ยเราจะเห็นลักษณะ เหมือนหัวปีที่พระมหาบอกเมื่อกี้นี้ถูกต้องไหมครับเนี่ย เหมือนหัวปีที่ พระมหากล่าวเมื่อกี้นี้ แล้วก็มาดู พระเกศาตรงหน้าผากเนี่ย ของแท้เขานี่ จะมาสุดตรงแค่ขมับนะเพื่อนๆเห็นไหมครับสุด แล้วก็จะมีใบหูต่อลงมาอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราเห็นองค์ไหนส่วนมากของเลียนแบบก็จะไม่สังเกตก็จะยิงยาวลงมาเลยนะ แต่ถ้าของแท้เขาเนี่ยจะ หยุดลงตรงที่ขมับนะแล้วก็ต่อออกมา ส่วนทางด้านขวามือเราเห็นไหมครับนี่จะใหญ่หูจะใหญ่นะไม่เท่ากันนะ ส่วนพระพักตร์จะสี่เหลี่ยมนะเพื่อนๆกลมแต่สี่เหลี่ยมนะครับ กลมแต่สี่เหลี่ยม เราเห็นไหมครับ ส่วนเส้นบางท่านก็เรียกสายฟ้านะ ต่อจากหูยาวลงมาที่ ไหล่เลยนะครับนี่ เส้นสายฟ้ายาวทิ้งช่วงลงมา ต่อที่สังฆาติเลือนลางเห็นไหมครับนี่ ส่วนตรงคางเนี่ย เหมือนเราจะเห็นลักษณะเป็นเนื้อเกินนะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าบางท่าน เหมือนเขาพระนะ เหมือนพระที่มีเขาแต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะบางองค์นี่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เขาจริงๆเนี่ยพิมพ์ใหญ่เขาโค้งเนี่ยเขาจะ เหมือนมากเลยนะเหมือนเขาเลยนะแต่นี่เป็นเขาตรงเนี่ยเขาก็จะออกมา ลักษณะแบบนี้ให้เราเห็นนะครับ เหมือนกับเนื้อที่ หลุด ยุ่ย ตอนที่ดึงเนื้อออกจากบล็อกพิมพ์ท่านว่าอย่างนั้นนะ เราก็มาดูเส้นสังฆาติตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เขาจมหายไปเลยนะแปลกมากเลยนะเพื่อนๆ ถ้าของเลียนแบบนี่ยังไง ก็เห็นร่องรอยการสุดนะการแกะเลียนแบบก็ จะเห็นสุด พวกถอดพิมพ์ก็จะเห็นสุดตรงนี้ เส้นสุดแบบทื่อๆนะ แต่ของจริงเขาเนี่ย เหมือนเขาจมหายนะใหญ่ยาวหนาปุ๊บจมหายเข้าไปเลยนะตรงรักแร้ เพื่อนๆดู แล้วก็ตรง สะดือบั้นเท้าเอวท่านนี่จะป่องออกมานิดหนึ่งนะ ศิลปะความงาม ในยุคนั้น แล้วเนื้อพระที่เราเห็นตรงนี้เนื้อดินเผานะ ที่ผ่านการใช้อย่างเนื้อที่เขียวเนี่ยนะเพื่อนๆเนื้อที่เขียว ตรงนี้นะครับ ตรงฝ่ามือที่ พ่อใหญ่มหาได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยข้อมือนะ เนี่ยข้อมือ แล้วก็ฝ่ามือกระดกขึ้นนะเห็นไหมครับ เพื่อนๆดู นี่คือข้อมือนะแล้วก็ฝ่ามือกระดกขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยหัวนิ้วโป้มือนะแล้วก็ปลายนิ้ว เราสังเกตเราโอ้โหดูแล้วยิ่งขนลุกเลยนะแล้วที่พ่อใหญ่มหาบอกเมื่อกี้นี่คือเส้นปลายเท้านะเพื่อนๆนี่คือฝ่าเท้าวาง ทุกคนไม่สังเกตนะ เวลาเราเห็น ของเลียนแบบมันก็จะมนทื่อใหญ่ตรงเลยนะเพื่อนๆของเลียนแบบเขาเนี่ย ของเลียนแบบที่ถอดพิมพ์มาเนี่ย เขา ทื่อเลยนะ ใหญ่ตรงแล้วทื่อออกไปเลยแต่องค์เนี้ยพระของแท้เขาเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะเนี่ยเหมือนฝ่าเท้าแบบโอ้ดูแล้วยิ่งขนลุกขนพองเลยนะ แล้วก็จะมีเส้นเลือนลางบางๆนะ ยิงตรงขึ้นมาจากปลายฝ่าบาทเนี่ยเห็นไหมครับ มีทุกองค์เลยครับถ้าเป็นของแท้เขาเนี่ย ใหญ่บ้างน้อยบ้าง บางหนาบ้างแต่ต้องมีให้เห็นนะ บางๆเลือนลางยกขึ้น ฝ่ามือนี่ ตกเขาเลยนะเพื่อนๆนะ เราลองดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ เพื่อนๆจำตรงที่พ่อใหญ่มหาบอกเมื่อกี้ได้นะ เรามาดูกัน เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนไหมครับเหมือนหัวปีไหมครับดูเนื้อดินเผาเขานะ แห้งแกร่งไหมเพื่อนๆนี่แห้งแกร่งมาก เหมือนกับเนื้อว่านเหมือนกับมวลสารนานาชนิดนะที่ผสมลง คนในยุคเก่าทำเห็นไหมครับ ของเลียนแบบทำไม่ได้อย่างนี้นะครับนี่ เราจะเห็นเป็นเม็ด เป็นเม็ดเนี่ยเม็ดใสๆ บางครั้งพระยมหาก็เรียกว่าเม็ดพระธาตุแหละครับ หินศิลาธิคุณบางท่านก็เรียกว่าทรายเงินทรายทองอะนะ ทรายเงินทรายทอง เพื่อนๆ ดูความงาม เห็นไหมครับ พิมพ์ทรงวรรณะ เพื่อนๆดูพระพักตร์ท่านนะครับ เราเห็นเม็ดใสๆคือเม็ดพระธาตุนะครับ มีนะเพื่อนๆในพระนางพญาเนี่ย เพื่อนๆดูพระโอละท่านนะ เนี่ยเส้น สังฆาติเนี่ยจมหายไปในซอกรักแร้นี่เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่จมหายไปเลยนะ ยาวลงมาแล้วก็จมหายไปในซอกรักแร้ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับนี่ เส้นนี้นะครับจมหายไปเลยนะ ไม่มีร่องรอยของการเรืออยู่เลยนะ แล้วก็ มาดูปลายมือ ที่วางเห็นไหมข้อมือที่วางทับลงมา เนี่ยข้อมือนะครับเพื่อนๆนี่หัวนิ้วโป้งมือนะแล้วก็เนี่ยหัวนิ้วโป้งมือ แล้วก็นิ้วมือเห็นไหม ความละเอียดของคนโบราณเวลาแกะนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ เส้นตรงมานี่คือฝ่าพระบาทเหมือนรอยพระบาทเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับหัวนิ้วโป้งเท้าแล้วก็นิ้วเท้าอย่างเงี้ยเส้นนี้นะเพื่อนๆนี่เส้นนี้นะเห็นไหมเนี่ย ขนลุกขนพองถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยสังเกตเอามาดูเลยนะ โอ้โหถ้ามีเนี่ยท่านเนี่ยโชคดีเลยนะแล้วก็มือตกเขา มือตกเขาเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะหัว ปางมารวิชัยนะครับ เนี่ย เรียกว่านิ้วโป้งมือ กางออกมานิดหนึ่ง แล้วก็วางลงไปที่ หัวเขา่า เพื่อนๆดูแล้วก็มีเส้น เลือนลางบางๆยิงขึ้นไปที่แขนเห็นไหมครับนี่ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง เนื้อนี่เหมือน เนื้อแกร่งนะผ่านการเผานะเพื่อนๆนะ เหมือน เนื้อแบบ เหมือนดินที่เผาไฟนะนี่เราจะเห็นเม็ดพระธาตุ คล้ายๆกับสนิมน้ำสนิมเหล็กนะเพื่อนๆเห็นไหมเกิดขึ้นเนี่ย รอยนิ้วมือที่กดลงไปนะครับ สวยงามมาก ดูเม็ดพระธาตุเนี่ยเป็นก้อนๆเลยนะ เป็นก้อนๆเราดูด้านข้าง ด้านข้างก็เหมือนกันนะด้านหลังด้านหน้าเป็นไงด้านข้างก็เป็นอย่างนั้น เนี่ย เม็ดพระธาตุ เนี่ยลักษณะการ ผ่าน ของจุด ของมวลสารของแต่ละที่นะเพื่อนๆเหมือนกัน ดูมุมไหนก็ ลักษณะแบบเดียวกัน พระที่ผ่านการเผามาเป็น 300-400 ปีนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเนื้อแห้งแกร่ง จับเนี่ยเป็นหินไปเลยนะครับบางองค์เนี่ยเห็นไหมครับเม็ดพระธาตุเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ